안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ LE SSERAFIM กันนะครับกับงานประกาศรางวัล Melon Music Awards 2022 นั่นเอง ในวันนี้นะครับงานเนี่ยได้มีการจัดแล้วเรียบร้อยแล้วก็สาวๆ LE SSERAFIM นั้นคว้ารางวัลมาได้นะครับ ซึ่งรางวัลของ LE SSERAFIM ที่คว้ามาได้จากงานประกาศรางวัลเมลอนในครั้งนี้ ก็คือรางวัล Best Performance Female นั่นเองนะครับ แฟนๆ เนี่ยบอกเลยนะครับว่ารางวัลนี้คือสมมงแล้วก็สมศักดิ์ศรีสาวๆ LE SSERAFIM มากๆ เพราะว่าเพลงที่ปล่อยออกมา Performance เนี่ยคือจุกๆ ไปเลย ทั้งท่าเต้นต่างๆ choreograph ต่างๆ นะครับ คือทำออกมาได้สุดปังมากๆ และสาวๆ LE SSERAFIM ทุกคนเนี่ยก็present ท่าเต้นทำการแสดงบนเวทีแล้วก็ในทุกๆ งานออกมาได้ดีสุดๆ ท่าเต้นยากขนาดไหนจะต้องลงไปเต้นกับพื้นลงไปคลาน ฉีกแข้งฉีกขายังไงเนี่ยสาวๆทุกคนก็สามารถทำออกมาได้ดี แล้วก็ออกมาดูดีมากๆ ทั้งท่าเต้นที่เข้ากับเพลงการ present ของสาวๆที่ทำออกมาได้ดี ทุกอย่างเนี่ยก็คือ perfect จริงๆนะครับ แฟนๆต่างบอกเลยว่าสมมง Best Performance Female ประจำงาน Melon Music Award 2022 มากๆ วันนี้เนี่ย LE SSERAFIM นะครับเข้าร่วมงานด้วยชุด All Black ที่สุดปังมากๆ เป็นคนที่ดูสวยจริงๆนะครับ ชุดแต่ละคนเนี่ยคือออกแบบมาได้ลงตัวแล้วก็เข้ากับสาวๆเลย ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชมเหมือนกันนะครับว่าสไตลิสต์จัดการเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเนี่ยออกมาได้ดี เข้ากับงานเข้ากับลุคของสาวๆทุกคน แต่ละคนเนี่ยก็มีลุคที่แตกต่างกันออกไป และเสื้อผ้าหน้าผมที่จัดให้เนี่ยก็คือเข้ากับบุคลิกของสาวๆทั้ง 5 คนมากๆ ปังตั้งแต่เดิน red carpet นะครับมาจนถึงขึ้นรับรางวัล แล้วก็มีการ speech ได้ดีมากๆเลยเช่นเดียวกัน แฟนๆก็บอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย LE SSERAFIM จะต้องเตรียมตัวรับความปังเพิ่มขึ้นแน่นอน นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นตั้งแต่เดบิวต์มาเท่านั้น หลังจากนี้เนี่ยจะต้องมาเตรียมตัวเพิ่มความปังของสาวๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงเนี่ยแฟนๆของ LE SSERAFIM ทุกคนเหล่าพี่ออน่านะครับอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ LE SSERAFIM กับการคว้ารางวัล Best Performance Female ประจำงาน Melon Music Award 2022 ครั้งนี้มาด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง หรืออยากจะร่วมอวยพรให้กับ LE SSERAFIM สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของงานประกาศรางวัลของเมลอนให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ 안녕.